สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาวเช่นเคยครับเมื่อปีใหม่มาถึง ปีพ.ศ. 2565 เรา โหรวิศวะ จะมาออกคำพยากรณ์ ครึ่งปีแรก ให้กับชาวราศีพิจิก ต้องบอกว่าครึ่งปีแรกด้วยเหตุผลว่า ปีพ.ศ. 2565 จะมีดาวใหญ่โคจรย้ายราศีพร้อมกัน3พระองค์1พระองค์คือดาวมฤตยูจะโคจรมาถึงราศีพฤษภ วันที่7กรกฎาคม 2565 เดี๋ยวครึ่งปีหลังเรามาค่อยมาพูดกันถึงดาวมฤตยูแต่ อีกหนึ่งพระองค์คือดาวพระราหูจะโคจรย้ายออกจาก ราศี พฤษภ วันที่30มีนาคม 2565 และก็อีกหนึ่งพระองค์ก็คือราศี <laughs> อีกหนึ่งพระองค์ก็คือ ดาวพฤหัสจะโคจรจากราศีกุมมาราศีมีนก็คือวันที่8เดือนเมษายน 2565 ไล่เลี่ยกันนะครับไม่เกิน10วัน ดังนั้น องค์รวมหรือภาพรวม มีผลกระทบกับชาวราศีพิจิกไหมมีแน่นอน ชาวราศีพิจิกต้องระวังให้มากนะ ในดีมีเสียในเสียมีดีแต่เรามาพูดถึงก่อนเลย ครึ่งปีแรก ก่อนที่ดาวพระราหูนะจะโคจรย้ายไปวันที่30นั่นแสดงว่าคุณมีเวลาเกือบ4เดือน เกือบ4เดือน หักนิ้วไว้นิดนึง4เดือน ถ้าเกิดใครโสดยังมีเกณฑ์ที่จะมีคู่ครอง ก็ถือว่า ยังมีโอกาสนะ เขาเจอกัน1สัปดาห์เขาก็ขอกันแต่งงานได้ถ้าเกิดใครยังอยากมีคู่อยู่นะแต่สำหรับ คนที่มีคู่แล้วยังคงต้องระวังเรื่องที่เกี่ยวกับวุ่นวายเพราะคู่ครองหุ้นส่วนคนใกล้ชิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณต้องรู้ให้ได้ว่าดาวรับของดวงชะตาของคุณน่ะดีเลิศประเสริฐศรีหรือไม่ถ้าดาวรับคุณดี เป็นมิตรกับดาวพระราหู ความวุ่นวายของคุณเป็นไปเชิงบวก แต่ถ้าเกิดดาวรับของคุณเป็นศัตรูกับดาวพระราหูผมยังถือว่า ต้องระแวดระวังอยู่พอสมควร ดาวราหูแปลว่าวุ่นวาย หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องทนให้มากที่สุด ดาวราหูแปลว่าหลง ช่วงนี้คู่ครองของคุณอาจจะเป็นหลงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกจริตกับคุณ ก็ระวังเอาครับ อีกนิดเดียวอีก 3-4 เดือนก็ผ่านไปแล้วนั่นคือ ในเรื่องที่ไม่ดี ไอ้เรื่องดีมีอยู่ว่าดาวราหูเนี่ยจะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งของ อริศัตรูมีภัยคู่แข่งขันหลังจากวันที่30 มีนาคม <laughs> หลังจาก30 มีนาคมไป คู่แข่งขันคุณศัตรูคุณ จะมิทำร้ายคุณได้ นั่นแสดงว่าคุณจะไปประมูลงานคุณจะไป แข่งขันจะไปลบลาจะไปสู้ศึกจะไปออกอะไรต่างๆเนี่ยออกฤทธิ์ออกเดชโอ้ยเอาให้เต็มที่ ศัตรู ไม่สามารถทำลายดวงชะตาคุณได้ นั่นคือข้อดีต่อมา ดาวมฤตยู อยู่ในช่องอริศัตรูมีภัย คู่แข่งของคุณ เมื่อไหร่มฤตยูไปสถิตในตำแหน่งนั้นแปลว่าศัตรูตาย ศัตรูทำอะไรไม่ได้โอ้คูณ2นั่นแสดงว่าศัตรูเนี่ย ไม่มีผลกับดวงชะตาของคุณสำหรับชาวราศีพิจิกต่อมาอีกหนึ่งดวงดาวคือดาวพฤหัสซึ่ง สถิตอยู่ในช่อง พันธุซึ่งแปลว่าบ้าน แปลว่ารถแปลว่าอสังหาริมทรัพย์แปลว่าคุณแม่ ถ้าเกิดใครยังไม่มีบ้านมีช่องมีหอไม่มีรถขับแม่จ๋า ลูกขอรถสักคันได้ไหมลูกขอที่สักแปลงได้ไหมลูกขอบ้านดีๆสักหลังได้ไหมในกรณีที่ คุณแม่มีเงินนะอย่าลืมแต่ถ้าเกิดใครไม่มีคุณแม่เราต้องพูดเรื่องจริงนะเกิดมาบางคนเขาก็ไม่มีคุณแม่ก็มีวิธีการหนึ่งเกิดขึ้นคุณสามารถไปวิงวอนอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือพระพรหม หรือพระเกจิหรือพระที่คุณคิดว่า สามารถให้พรกับคุณได้นะเอาลูกเอ้ยขอให้เองเจริญเจริญมีรถมีลามีบ้านช่องห้องหอเหมือนคนอื่นเขานะอารมณ์แบบนี้อารมณ์แบบนี้นั่นแหละ ไปขอพร เอาแบบสบายใจไปขอพรกับพระพรหม จุดธูป19 ดอก หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ลูกขอถึงอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน พระพรหมเจ้าขาลูกยังไม่มีบ้านมีรถมีห้องหอ เหมือนคนอื่นเขาเลยประทานพรให้ลูกได้เถิดนะเจ้าขา จุดธูป19 ดอกเสร็จถวายน้ำชา5 แก้วทรัพย์ดูก็น้อยเหลือเกิน ลูกอยากมีเหมือนคนอื่นเขาบ้าง นั่นแหละเท่านี้พอแล้วก็หายใจลึกๆเอาน้ำสักแก้วหนึ่งไปบอกพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเป็นสักขีพยานลูกมาวิงวอนอ้อนวอนพระพรหมแล้วอยากได้อยากเป็นอยากมีเหมือนคนอื่นเขาผมเชื่อว่า ท่านจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม คุณมีโอกาส ได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้อสังหาริมทรัพย์ ตามความจำเป็นของคุณแน่นอน นะนี่คือข้อดีต่อมาข้อเสียอีกหนึ่งข้อณปัจจุบันเนี่ยครับดาวเสาร์ สถิตอยู่ในช่อง สหัชชะซึ่งแปลว่าญาติ แปลว่าเพื่อน คุณมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่ค่อยเข้าใจหรือพูดจากันหรือความอดทนไม่พอกับญาติกับเพื่อน เอานะถ้ามันเป็นเพื่อนรักคบค้าสมาคมกันมานานพอสมควรแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องทนอย่าลืมนะทนให้มากที่สุด ถ้าอะไรไม่ได้ ก็ต้องทนทนสุดจริงๆไม่ได้จริงก็ต้องไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องได้ด้วยกลนี่แหละ วะต้องพึ่งพาอาศัยญาติคนนี้ต้องพึ่งพาอาศัยพี่สาวคนนี้ต้องพึ่งอาศัยน้องคนนี้ ขัด เขาไม่ได้ลองหาแหวนเพชรหรือพลอยสีแดงหรืออัญมณีสีแดงนะมาสวมใส่นิ้วชี้ข้างซ้ายดู จะได้เกิดมรรคเกิดผล อดทนมานานแล้วเขาจะได้ให้โชคกับเราบ้างเขาจะได้แบบอ้าวนะเอ็งทนกับฉันมานานแล้วเดี๋ยวให้ช่วยเดี๋ยวฉันช่วยอารมณ์แบบนี้ เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดหาไม่ได้ ไม่ต้องไปซื้อหรอกหาแหวนหยกราคาไม่แพงหรอกใน Lazada 20-30 บาทซื้อมาสวมใส่แต่ห้ามแตกห้ามร้าวนะมาสวมใส่ จะได้ผ่อนหนักเป็นเบาจะได้พูดจาแบบอ่อนหวานนุ่มนวลมากขึ้น นี่ก็คือเรื่องราวดีๆสำหรับชาวราศีพิจิก ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิตก็ขออนุญาต อวยชัยอวยพรนะเพราะว่าบางท่านนะครับอาจจะอายุมากกว่าผมแต่ถ้าเกิดใครอายุน้อยกว่าผมดีก็รับไว้ โอ้ข้าแต่พระพิฆเนศวรผู้ศักดิ์สิทธิ์ ในนามของพระผู้เป็นเจ้า ลูกขออนุญาตอวยชัยอวยพรชาวราศีพิจิกด้วยเถิดนะเจ้าคะ พุทธังจงเปิดเถิดธัมมังจงเปิดเถิด สังฆังจงเปิดเถิด เปิดทิพเนตรทิพเกตทิพกันทิพกายาทั้งหลายนั้นจงเกิด เปิดนะโมพุทธายะนะมะพะทะเอหิเอหิ มามะมามา สุกาเลยะ ให้องค์เทพเทวา ให้องค์เทพเทวี มาประทานพร แก่ราศีพิจิกด้วยเถิดนะเจ้าคะ พุทธังจงเปิดเถิดธัมมังจงเปิดเถิด สังฆังจงเปิดเถิด เปิดโชค เปิดลาภ เปิดความเป็นสิริมงคล ให้เพิ่มพูนพูนผลไปด้วยบุญญาธิการบารมีราศี ขอเกิดกับราศีพิจิกด้วยเถิดนะเจ้าคะ สัพพะอุปัทวะอันตรายใดๆ อย่าได้มาก้ำกายราศีพิจิก ด้วยพระราชผู้เป็นเจ้า ประกาศสิทธิ์ให้พระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางเทพเทพารักษ์และสวรรค์ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ทรงโปรดได้ยินลูกวิงวอน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร อย่าได้มาก้ำกาย ชาวราศีพิจิกด้วยเทิน ด้วยพระนารายณ์ผู้เป็นเจ้า ประกาศสิทธิ์ให้พระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาด้วยเทินนะเจ้าคะ สาธุ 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 ผม และทีมงานดวงมงคลชีวิต ขอขอบคุณชาวราศีพิจิกมากๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับ